ทุกคนค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องนันนี่ JO1 Official นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นั่นพามาเบิงวัดพระธาตุหนองบัวค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะอุ้ยตื่นเต้นแห้ง นั่นเป็นคนจังหวัดอุบลอยู่ค่ะ แต่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเห็นขนลุกเลยค่ะ งามแห้งงดงามแห้งค่ะพี่น้องคะ ตอนกลางคืน สถานที่จริง งดงามแห้งค่ะ อยากให้มาเบิงกันเด้อค่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ย่ำมือแรง ตอนแรกตั้งใจว่าจะมามืออื่นบานี้ครับรถหลงทางค่ะ สงสัยเพิ่นอยากให้เขามา ก็เลยได้มาพ้อพี่น้องคะ สถานที่จริงอู้เพิ่นงามงามแห้ง สวยมากๆนะคะ วัดพระธาตุหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นวัด ประจำ จังหวัดก็ว่าได้เนาะค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่นามากราบไหว้ค่ะ เดี๋ยวต่อนี่ก็คือจะเป็นเทียนแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีที่เพิ่นประกวดได้ที่หนึ่งเนาะค่ะ เป็นการแกะสลัก นี่ค่ะโอ้งดงามแห้ง พี่น้องคะอยากให้มาเบิงอยากให้มาเห็น เป็นครั้งแรกคือกันค่ะ <laughs> ที่เห็นเทียน พอตอนเขาพรรษากับบ่ได้มาเนาะค่ะ ติดงาน งามบ่ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยว ถ้านั่นไปใสนะคะก็จะฝากให้พี่น้อง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือหมองใดที่สวยงามก็จะลงคลิปให้เบิ่งบ่อยๆนะคะ งามเนาะพี่น้องคะงามแห้ง อันนี้เป็นแกะสลักนะคะ ที่ได้ลำดับที่หนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นเทียนพรรษาค่ะ นี่ฝีมือการแกะสลักขึ้นชื่อเนาะค่ะ แห่เทียนพรรษาต้องนึกถึงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พี่น้องคะงามแห้ง งามค่ะค่ะ อยากให้เบิงเนาะ นี่ งดงามมาก งดงามจริงๆ งามหลายค่ะ ฝากขอบคุณทุกคนที่เขามาให้กำลังใจและติดตามนะคะ อุ้ยตื่นเต้นค่ะ ขนาดเจ้าของเว้ายังเสียงสั่น งามแห้งพี่น้อง งามอีหลีค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิง ด้านหน้าอีกเทื่อหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ วัดพระธาตุหนองบัว จังหวัดอุบลราชธานี ฝากพี่น้องติดตามในเด้อค่ะ ผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยเป็นหัดทำคลิปเนาะค่ะ เพื่ออยากมีรายได้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะนันนี่ JO1 Official ขอบคุณหลาย ๆ จ้า สวัสดีค่ะ